ได้ยินไหมเอ่ย ทุกอย่างมันเหมือนแบบ ขอบคุณมากคุณเรวดีขอบคุณทุกคนที่ส่ง ของขวัญเข้ามาด้วยนะครับคุณเรวดีคุณไม่ต้อง อะไรเนี่ยไม่ต้องพูด <laughs> ไม่ต้องพูด <laughs> พี่ป๋อไม่ใช่บ้านอยู่ฉะเชิงเทราด้วยใช่ไหมครับ ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีใครบอกพี่บ้านอยู่ฉะ วันนี้นอนดีและวันนั้นโอ้โห วันนั้นนอนไม่ดีวันนี้นอนดีครับวันนี้นอนดีเลย วันนี้นอนดีมากครับผมมอร์นิ่งครับเสือวัดเจปิม เป็นไงคนดูละครกันบ้างไหมอะ เสือวงเสือวัดดูกันบ้างป่ะฮะ ขอหน้าจอก่อนนะเพื่อนๆครับอันจริงๆมันเป็นสิ่งที่พี่มักจะพูดเสมอเลยก็คือ ช่วงนี้ไม่มีผลงานแสดงเลยครับ <laughs> แสดงว่าคนถามไม่ได้ดูแล้วแหละ มีครับมี กำลังฉายทางช่อง3เลย ทำไมคนถามแบบนี้เนี่ยพี่ก็ เมื่อก่อนพี่ไม่เข้าใจนะพี่นึกว่าเขาอะ กวน แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเขากวนหรอกแต่คิดว่าแบบ เราก็ไปทำงานของเราใช่ไหมละครเราก็มีออกอะไรอย่างเงี้ยเสือวัดผมดูละครเราก็มีออกนะแต่แบบ ก็จะมักจะมีคนถามว่าช่วงนี้ทำไมไม่แสดงละคร ดูค่ะชอบดูเหรอครับคุณวรรณเพ็ญขอบคุณมากครับ แต่สุดท้ายผมก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาดูละครก็ได้ ผมชอบพี่ป๋อเล่นคมแฝก เคยจอน7 ปีที่แล้วนะ ดูทุกตอนเหรอครับคุณกอบยัง ขอบคุณมากตอนนี้ฝากถามนิดนึงเชียงใหม่ได้ยินเสียงชัดไหมฮะเสียงพี่ป๋อ ภูเก็ตชัดไหมฮะเสือวัด ได้ยินเสือวัดชัดไหมฮะ ทางอีสานเป็นยังไงฮะเพื่อนๆอุบลอุดรขอนแก่น เขาเลิกดูทีวีไงอากาศดีจังบ้านคุณป๋อวันนี้ ว่าตอนแรกก็จะว่าจะออกไปข้างนอก ค่าฝุ่นค่ะ ชัดเจนสุพรรณบุรีชัดนะ ตุ้งหนิงชัด <laughs> ชัดระยองตอนนี้นะคนกดหน้าจอ 9K แล้วเพื่อนๆครับถ้าเป็นกำลังใจนะฝาก เคาะหน้าจอให้หน่อยวันนี้ โดนเลือดหมาดำแล้วจะกลับมามีอาคมไหมครับ เขาไม่เล่าให้กันฟังหรือเปล่าดูแล ผิวขาวได้ขนาดนี้ ไม่ได้ขาวหรอกครับก็เป็นปกติ ระยองชัดเนาะ คุณเก่งจันทบุรีบอกชัด เมืองกาญชัดนะคุณ17 เรวดี อยู่ราชบุรีฟังชัดนะฮะขอบคุณมากเลยครับผมคุณวรรณเพนชลบุรีชัด ตอนนี้ 12K แล้วเอาอีก 90K เท่านั้นเองพวกเราช่วยกัน FC ทุกที่ทุกเวลาใครดูตอนนี้ช่วยกันกดหน่อยเดี๋ยวไปดูนะเพื่อนๆ10 นาทีมันจะดันเดี๋ยวตรงนี้เราไปด้วยกันนะเวลาใครไลฟ์สดเนี่ยเราแบบว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเป็น pattern ครับก็คือพอ10 นาทีแรกเราช่วยกันกดหน้าจอก่อนเรากดหน้าจอเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ พอผ่านไป10 นาทีอ่ะมันจะ มันจะมียอดขึ้นไปอีกนิดนึงเลย สมมติเนี่ยตอนนี้คนดูอยู่ประมาณ467 คนอ่ะมันอาจจะขึ้นไป 700-800 เลยอาจจะขึ้นไป 1K เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกนะครับว่าคือนี่คือมาตรฐานช่องนี้ก็คือว่าก็ประมาณนี้แหละไม่ได้คนดูโอ้โหมากมายแต่ก็มีน้อยแต่มีนะ <laughs> นะ ช่วงนี้เช้านะฮะ8 โมงก็กำลังว่างๆอยู่แล้วเป็นช่วงที่ผมชอบมากนะผมเนี่ยชอบไลฟ์ตอนเช้าไม่รู้เป็นอะไรผมไม่ค่อยชอบไลฟ์ตอนเย็นเท่าไหร่
Only this.
สวัสดีครับคุณมนทา คุณป๋ออายุเท่าไหร่52โอ้ 52แล้วมีน้อยแต่มีนะ ละครเรื่องดาวหลงฟ้าได้แสดงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดาวหลงฟ้าเล่นครับ จริงๆถ้าพูดถึงงานก็ ลองพูดเรื่องงานมาสิ หงสะบัดคือที่สุด หงสะบัดลายเป็นหลังๆแล้ววาเลนไทน์มีของขวัญให้คุณเอง
Slow behind us.
วันไหนอะวาเลนไทน์วันนี้เหรอ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
Every sound feels less important when you're sitting next to me.
ฮะ 21ครับ
Guitar moves like quiet breathing, nothing loud,
ชอบทุกบทบาทเนี่ยคุณรมิดา อายุแค่ตัวเลขยิ่งเยอะยิ่งขลัง <laughs> พรุ่งนี้เหรอ
Something meant to last. I don't need the world to hurry. I don't need the night to
เอาแล้วเอาแล้ว
more from
อ่อนกว่าพี่2 ปีแต่ยังหล่ออยู่นะครับ
and
กาแฟทานดีมากเลยนะคุณมนทาจริงๆดีมากครับดีมากจริง
Walking calm and steady,
ๆตั้งแต่
floating warm and low.
น้องกันเสมออ๋อน้องกันขอบคุณครับ
everything.
ครบทุกรสนะคมแฝกผมว่าคมแฝกมันเป็นยุคที่แบบ
Talk about tomorrow.
ถ้าในเชิงหนึ่งอะผมว่าทำละครยุคนั้นนะน่าจะมีความสุขมาก คนเล่นก็มีความสุขมากเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวเลือกเยอะ นะฮะก็มีช่อง7ช่อง3แล้วก็ ช่อง5 Exact ใช่ไหมแต่ถ้ามันมีแค่3ช่องเองคุณ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเวลาผมยังจำได้อยู่เลยว่า สมมติว่ามันเป็นช่วงที่สลับกันนะฮะ
Coffee cool.
คือบางช่วงเนี่ยช่อง7ทำผลงานสมมติเรื่องเนี้ยเรตติ้งดีอ่ะ ก็จะช่อง7ก็จะโอ้โหคนไปดูช่อง7เยอะเลยบางเรื่องนี้ช่อง3ดีนะฮะคนก็ไปดูช่อง3บางเรื่องนะช่อง5ดีก็คือ Exact ทำตอนนั้นสนุกมากอย่างเงี้ยคนก็ไปดู Exact มันก็สลับกันครับจริงๆนักแสดงทุกๆคนก็รู้จักกันหมดรู้แล้วเข้าใจสุดๆเลย
Everything feels
เข้าใจอะไรฮะ
No promises, no
แต่ตอนนี้ต้องเคาะหน้าจอให้พี่บอกก่อนแล้วล่ะ นะขอหน้าจอนิดนึง
Every note becomes
เรื่องมาเจอตกใจในความหน้าเด็กคุณแก่กันตอนไหนครับนี่ <laughs> เฮ้ยจริงเหรอหน้ามันเด็กขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
Question stars are finding where to lie in this
ก็ดีนะเอาจริง ดื่มน้ำเยอะๆฮะดื่มน้ำเยอะๆเราโดยปกติผม เป็นคนดื่มน้ำเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะ10 นาทีแรกนะครับตอนนี้ 20K แล้วขออีก 80K ช่วยกันเคาะหน่อยนะจ๊ะพี่บอกว่าจะขอแค่ช่วงนี้แหละ 100,000 ใจ 200,000 ใจอะไรอย่างนี้
Need is what we
พี่ใช่คนที่แสดงออกมา ใช่ครับพี่ โอ๊ยนั่นมันจ่าพนม
Across a moment.
ผมชอบทองนะครับขอบคุณครับละครเมื่อก่อนคุณป๋อเท่มากชอบดูคุณป๋อตลกดีไม่เครียด ครับ <laughs> ขอบคุณครับ พี่ป๋ออายุกี่ปี52แล้วครับ52ว้ายกูตายแล้ว ทำไมคนถาม มันเยอะจังวะ52แล้วว่ามันบ้าเปล่าวะเนี่ย ชอบดูดาวหลงฟ้าหงส์สะบัดลายเงินปากผีเหรอครับ อ๋อนี่คุณชอบเหรอ
Daylight, voices low and breathing near.
เท่าพ่อหนูเลย <laughs> ไม้ตายเอ้ยทำไมมัน50แล้วเนี่ย นับไปนับมาตอนแรกบอก51คุณอ้อมพิยดาบอกไม่ใช่บอกว่า52แล้ว โอ้โห เราบอกอะไรวะ52แล้ววะเนี่ยอีก6ปีอีก8ปีผมแบบกลายเป็น คน60เหรอโอ้โห อาหายไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิดจริงๆสวัสดี34รหัส34นะฮะก็เป็นรุ่นพี่ผม52คิดเยอะ อายุเป็นเพียงตัวเลขก็ไม่ได้คิดเยอะไงแต่แบบ52หน้ายังเด็กอยู่เลยจริงเหรอเอ้ย เกิด19เกิด17ฮะ พี่มากกว่า12ปีโอ้โหคุณเคลเป็นไงคุณเคลก็ต้อง60แล้วล่ะทั้งนั้นนะ8ปีได้เงินชรา660บาท จริงป่ะจริงไหมเนี่ยพูดจริงพูดเล่น อีก8ปีได้เงินชรา600บาท
Guitar starts a gentle motion, soft and easy, warm and low.
64ยังไม่คิดเลย นะฮะหน้าเด็กจังเลย
We already
คุณน้ำน่ารักค่ะ คุณโจโจ้
stay right. Easy rhythm, soft and slow. In this
เอาเพื่อนๆครับฝากเคาะหน้าจอก่อนนะครับขอกับพี่2ปีนะครับผมคุณอริสา อ๋อโอเคโอเค รอเหมือนเดิมนะคะ
Sound.
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
Simple hour.
ฝากเคาะหน้าจอให้หน่อยนะตอนอารมณ์ห่อเหี่ยวก็หันไปดูหน้าลูกสิคะ อีก5ปีได้ชราเหมือน
Coffee cups are almost
ไอ้ผมชอบคำแฝกกูเดือดครับขอบคุณมากครับ พี่ป๋อหล่อเอามาตัดจริง600รับมาเลี้ยงแมวนะครับ ผมอ่อนกว่า2ปีเลี้ยงแมวอ๋อเนี่ยครับ นี่ของคุณเอกครับผมไม่มีใครใช้ผมก็เลยเอามาใช้ ได้
Time feels light and
คุณเพชรเหมือนกันนะ สวัสดีครับพ่อหวัดครับขอจาก101เหรอครับสวัสดีค่ะ
Moment stay.
เฮียไม่แสดงหนังแล้วเหรอ ตอนนี้มีเล่นอยู่ชุมเสือแตกแล้วค่ะ
Cozy
สวัสดีค่ะหมีค่ะ
there's nowhere
โอ้ยชุมเสือแตกแล้วเหรอ ตายละ
no big plan.
พวกคุณได้ดูกันไหมถามจริงๆ feedback กับเราหน่อยสิ ยี่หวาดาตังเนี่ยได้ดูไหมฮะ
In this warm and
เมืองไทยกี่โมงครับตอนนี้นะฮะ 8:30 ครับ ขอคาถาหน่อยฮะ ยังมีการเกรียงไกรอยู่เลยดูซิดูซิพวกคุณน่ารักมากอะ จริงๆจาก USA เหรอครับว้าว มีใครจากต่างประเทศบ้างไหมฮะช่วยรบกวนส่งมาให้หน่อยได้ไหมว่าตอนนี้ดูอยู่จากต่างประเทศมีไหม ดูซิเหรอ คุณปัจจุบันบอก ไม่ได้ดูค่ะแต่ทำชอบตอนเล่นบทใจดีมีคาถาเป่าหมดจะไปบอกต้อง on air วันไหนดารามีคุณป๋อนิสัยดีครับผมเลือดหมาดำโจโจ้บอกติดตัวอยู่เลย
Faster, we don't have
จำท่าไม่ตายได้ไหม ทำได้ทำได้
music hold the daylight in.
สวัสดีครับพ่อเสือวัดกำลังวันดูครับแฟนบอลบอกว่าเหมาะกับเล่นบทอะไรล่ะ
Nothing missing.
อ๋อผมเหรอฮะ คุณรู้แฟนคุณเคยรู้หรือเปล่าว่าผมเคยเล่นบทพระเอกมาก่อนอันแน่
Attention as the hour
<laughs> แต่มันก็ต้องเปลี่ยนไปฮะเปลี่ยนไปมันก็ต้องเปลี่ยนไปบางทีลาซอหนีไปบวชแล้วล่ะฮะ
and slow.
2544แสดงว่าตอนนี้พวกคุณดูจากในเมืองไทยกันหมดใช่ไหมไม่มีดูจากต่างประเทศเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ ชอบจิตสังหารเล่นคู่กับอัม
Where the time is meant
ไอดอลผมคมแฝกผมเลยขอบคุณมากฮะสวัสดี
gentle
หล่อเหมือนเดิมนะครับ
is all we
คุณมายาจากอังกฤษนะฮะว้าว
soft
มนาธิวาส พ่อสันหรือเปล่าใช่จ้า
daylight.
29,000แล้วนะครับผมฝากขอให้หน่อยขอหน้าจอให้หน่อยเป็นกำลังใจคุณดูจากเพชรบุรีนะฮะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อถ้ามังกรพ่นไฟไม่มีคุณแจ็คจากเมกาเหรอครับเมกาบางนา <laughs> อันนี้ได้อันนี้ได้ อะไรอะเมกาบางนาเนี่ย
Quiet, chairs are empty.
ผมว่ามันขาวไปเปล่านี่มันผ่านแอปนะเพื่อนๆจริงๆผมดำกว่านี้นะ
Nothing asking it.
ใช่จริงๆผมดำกว่านี้ฮะสมุทรสาครหักปีกปักษาพญายมคมธรณีนะครับผมต้องเอไปไหนครับเอไปส่งลูกครับ ลูกๆปิดเทอมอีกแล้วเรียนไปแวบเดียวปิดเทอมอีกแล้วพ่อต้องจ่ายค่าเทอมอีกแล้วเนี่ย จ่ายค่าเทอมอีกแล้ว ปากเกร็ดนนทบุรีพี่ป๋อเซ็กซี่ ฮะ พูดเพชรพูดได้ไหม ได้นิดหน่อย from Japan ว้าว ครับผม 32,000แล้วเพื่อนๆครับเคาะหน้าจอให้อีกนิดนะอีก 70,000นะนิ้วใครนิ้วหลุดนะมารับตังค์ได้ที่พี่ <laughs> ใช้เงินจ้างสวัสดีครับเสือวัด
Slow,
สวัสดีครับแสดงว่าคนดูเสือวัดเยอะเหมือนกันนะเอาจริงนะพวกคุณ
start too slow.
คมแฝกสามไม่มีแล้วฮะ
Without effort.
ถ้ามีก็คือเป็นการคิดใหม่ทำใหม่แหละจริงๆคมแฝกเนี่ยมันเริ่มจากการที่ มีแค่คมแฝกเดียวครับ แต่ว่าตอนนั้นมันประสบความสำเร็จมากแล้วก็คนดูเยอะมากคนก็เรียกร้องว่าให้มีภาคต่อไปมาดามอ๋อขอบคุณค่ะมาดามอ๋อ
Warm and steady, holding.
แต่ว่า 1:30ที่อังกฤษเหรอครับโอ้
No more rushing, no
นิ้วล็อกไปแล้วค่ะน้องกระแต พ่อดูดีมาก
moments I can leave
หนวดเสือวัดไปไหน
behind.
<laughs> หนวดเสือวัดไม่มีแล้วจ้ะ
If the world keeps
ผมชอบเสือวัดลิเวอร์พูล เด็กๆโตคุณพ่อยังหนุ่มเหมือนเดิม ขอบคุณครับยังหล่อเป็นไงฮะทีมแรกบุกชนะซันเดอร์แลนด์ถึงบ้านได้คุณ มาร์คสาร มาร์คแสนมาร์ค
Just a place I can stay.
ดีครับดีครับ ชนะได้ก็ดีแต่ผมอยากให้แพ้มากกว่า แพ้ไปเรื่อยๆสล็อตได้ถูกไล่ออก คิดถึงหมูปิ้งข้าวเหนียวนะคุณมายาใช่ไหมคุณอยู่อเมริกาใช่ป่ะ เนาะ
Every
เวลาอยู่อเมริกาเอ้าจริงๆอเมริกาก็มีอาหารไทยเยอะนะร้านอาหารไทยเต็มไปหมด แต่ราชสีห์ไม่ใช่นะเคลลี่ว้าย
Waiting, nothing calling behind. In
ไอ้ตอนนี้คุณได้ยินเพลงกันบ้างหรือเปล่า
moments, peace is easy on my mind.
ซิตี้จีตูดอาร์เซนอล4แต้มดูทรงน่าจะ เดี๋ยวมีดราม่านะเอาจริงๆผมบอกก่อนเลย ถ้าอาร์เซนอลยังเล่นอย่างนี้อยู่นะมีดราม่าแน่นอนท้ายปี ท้ายฤดูกาลมีดราม่าแน่นอน
I don't need to ask it why.
อ๋อเพลงเบาๆใช่ไหม เอาเพลงดังกว่านี้ไหมหรือโอเคแล้ว ได้ยินจะหลับแล้ว <laughs> พี่ป๋อหล่อสิพี่ ถ้าชอบ ปืนชอบแผ่วปลายใช่ โอเคแล้วประมาณนี้ ใช่ไหมฮะ
On the sand and open sea, shadows stretch across.
เดี๋ยวนะ